พันธุ์อลาสกันมาลามิวกับไซบีเรียนฮัสกี้นะครับมันคนละสายพันธุ์ครับถิ่นกำเนิดก็ต่างกันไซบีเรียนอยู่ในโซนอย่างไซบีเรียอลาสกันก็จะอยู่ใน阿拉สกามันอยู่คนละที่แต่การ breed นะครับการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะถูกแยกออกไปลักษณะของกายภาพของน้องหมาถ้าเราดูผิวเผินเนี่ยสองสายพันธุ์นี้จะคล้ายคลึงกันมากจุดเด่นด้อยเนี่ยอลาสกันนะครับก็จะต่างกับไซบีเรียนอย่างรูปร่างก่อนเลยครับรูปร่างหน้าตาของอลาสกันจะเป็นตัวใหญ่กว่าไซบีเรียนจะมีลักษณะขนต่างกันนะครับทางอลาสกันเนี่ยจะยาวกว่าไซบีเรียนโครงสร้างกล้ามเนื้อหรือว่า body ต่างๆเนี่ยอลาสกันกล้ามเนื้อก็จะเยอะกว่าไซบีเรียนฮัสกี้ก็บอกปากตัวอลาสกันใหญ่กว่าไซบีเรียนฮัสกี้ส่วนตาแววตาอลาสกันเนี่ยจะเป็นสีโทนออกน้ำตาลหรือดำแต่ส่วนไซบีเรียนฮัสกี้นะครับก็จะมีทั้งตาสีออกฟ้านะครับหรือสองสีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหางอลาสกันมาลามิวเนี่ยจะมีการโค้งนะครับและเป็นพวงที่มาแตะหลังส่วนไซบีเรียนเนี่ยหางจะไม่โค้งมาแตะหลังนะครับจะเป็นแค่โค้งหรือว่าลักษณะของการชี้ไปเฉยๆรูปของทรงหูตัวอลาสกันจะเป็นรูปโค้งมนนิดนึงนะครับปลายหูของไซบีเรียนเนี่ยจะดูเป็นรูปตัว วี มากกว่านะแต่รูปร่างสีกับหน้าเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกันมากด้วยน้ำหนักตัวก็ต่างกันแล้วครับไซบีเรียนจะต้องไม่อ้วนจะต้องไม่ย้วยอ่าไซบีเรียนจะต้องมีมันจะมีกล้ามเนื้อให้มันกระชับเขาจะมีความซุกซนมีความ alert เนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับพอการฝึกสอนหรือว่าการทำให้น้องหมาทั้งสายพันธุ์เนี่ยนิ่งถ้าเปรียบเทียบนะครับความนิ่งกับทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับก็สายพันธุ์อลาสกันจะมีความฝึกให้นิ่งได้ดีกว่าน้องหมาไซบีเรียนนะครับแต่ไม่ใช่น้องหมาไซบีเรียนจะฝึกให้นิ่งไม่ได้นะครับแต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกก็ต้องเข้าใจเขาว่าอย่างไซบีเรียนเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่าน้องอลาสกันที่ทำให้นิ่ง น้องๆทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับคนที่จะเลี้ยงต้องดูในเรื่องของการดูแลเรื่องของสภาพขนแล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพต่างๆของน้องหมาทั้งสองสายพันธุ์ด้วยเขาเป็นสุนัขพันธุ์ขนยาวเตรียมห้องต่างๆเขาต้องอยู่ห้องแอร์หรือว่าอยู่ในอุณหภูมิสามารถอยู่ได้แล้วก็พื้นที่จะต้องเตรียมการออกกำลังกายก็จะต้องดีนะครับให้น้องวิ่งเล่นเหมาะสมอย่างถูกวิธีเนี่ยรวมๆเลยก็คือในเรื่องของการดูแลแล้วก็สถานที่เลี้ยงแล้วก็สถานที่ออกกำลังกายให้กับ น้องหมาทั้งสองสายพันธุ์ก็คืออลาสกันและไซบีเรียนครับ